ก็โอเคครับ เจอกับป่ามาทันแน่อีกแล้วนะครับผม
โอ้ไม่รุมผมอย่างเดียวเลย
เข้ามากับเซิร์ฟ บอสซีเซิร์ฟน้องใหม่ เรามาลองเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยทำไมนี่เลื่อนไม่ลดวะ อันนี้เลื่อนไม่ลด
ฝา
อันนี้เลื่อนไม่ลด
เฮ้ยทำไมป่าทำไมมันถึงจังวะ
นี่เลื่อนไม่ลด เฮ้ย เปลี่ยนตัวละครมาได้ไงวะ เฮ้ย
ฝา
แล้วปรับยังอ่ะ
ตัวเนี้ยเหรอ
เออ
ผมว่าจะปรับให้ป่าปรับ
เออเองไม่
วิ่งไว
เดี๋ยวปรับ
เก็บเพชรอ่ะนะ
55 ถึก ไม่มีถึกรีเลือด50
จำไม่เองจำไอ้นี่ไว้พอไอดีอะ ไอดีที่เองเสกมา จดไว้ให้พี่เดี๋ยวพี่ทำให้
ให้ป่าแล้วป่าลองทำสิ
ส่งมาให้ผมด้วย
ตัวทั้งหมดที่ปรับ
ได้ หาไว้จะให้ปรับอะไรอ่ะ
ไปเอาตัวละครอะไรมาเล่นอ่ะ
ป๋าในเครื่องมีตัวหมาไหมป๋า
เอ้ยพี่เห็นอยู่เดี๋ยวพี่ดูให้
โหล เอ้าโอ้เด็กผมโดนยิงโอ้จะให้เสื้อไปคนนี้สักหน่อยเนี่ยใกล้นะ โอ้เด็กปั้นกู
ตัว150ผมจะยิงผมไม่ทำอะไรพี่
เอ้ยจะเอาเหรอเฮ้ย
นอนไม่หลับ อืมอ่ะอืมอ่ะอืม
ป่าเห็นยัง
เห็นแล้ววะ เห็นแล้ววะ อยากให้เด็กเสิร์ฟที่หน้าวะ คิดว่าเสิร์ฟตายไหม โห
ตัดมา
ราคานากิริ
ไอเปรี้ยวมาเดียวผมหน่อยดิ
ทำไมมันเอาของนานจังอะครับ
เปรี้ยวนักมาเดียว
คือเครื่องกระโปงครับ มันก็เลยเอานาน
ขอโทษ
อ๋อเอานานเพราะเครื่องมันไม่ดีครับมัน
วันนี้
ต้องเปลี่ยนเครื่องครับเครื่องมันกระโหลกอยู่ครับ
ฉันไม่มีเวลา เป็นไง
หาคนหนึ่งแบบขอแบบยืนวัดอะ
แหมเอเวนก็ว่าทำไมเลือดมันหายไปไหนที่ผาย
เองนึ่งกับที่สามเลยเชื่อพี่เองได้ทุนแน่นอนเองได้ทุนแน่นอน
ไหน ไม่ไหวผมหรอก
ใจเย็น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 
เองได้ทุนแน่นอนนะเองนึ่งกับคนนะนะ
เอ้ยไอ้เทาไอ้เทา
ได้เก็บแม็กยามาปะ
ช้าจริง
ฝา
เองก็รู้นะเต้ว่าแม็กยาสำคัญนะเฮ้ย
ว่า
<laughs> กูขี้เกียจกด โอ้โห
ใช่ก็ได้มายิงหน่อยดิเนี่ยอยู่เนี่ยไอตัว
แบบยิงใกล้มาเยอะ
เดี๋ยวที่ไม่มีกระเป๋า
เอากระเป๋าพี่ไม่มีอ่ะ
ทิ้งมาหนึ่งทิ้งมัน
เอา ผมยิงใกล้มาเยอะอะ
ไอ้น็อตสรุปยาเขียวกับยาไหนมันดีกว่ากันเนี่ย
ยาอันที่ผมให้ดีกว่า
เอาไอ้น็อตบอกยาเขียวดีกว่า
อ้าว เล่นไม่ได้เลี่ยมกันเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เขียวปั๊มเต็มรอด
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มกูจะแตกพ่อหนุ่ม
อันนี้ก็เต็มรอดเหมือนกัน
ไม่เต็ม
ไม่เต็มหรอแล้วไม่
เราจะเล่นแบบไม่ปั๊มยานะครับ
อ่อนเนี่ย
เฮ้ยถึกจังวะ
หลองอ่อน ได้นะ
เฮ้ยเฮียนี่เลือดมึง
จอมยิงตัวนี้
เฮ้ยถึกจังวะ
ลดวะ
ดิ จอมยิงดิ
อ้อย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 
เหรอเด็ก เฮ้ยเด็กในตี้อ่ะด่าเลขที่ห้า
เฮ้ยถึกจังวะ
ปล่อยยิงตัวนี้ใจเย็นใจเย็นกูเอง
นะ เฮ้ยไม่ใช่ เอ็งด่าเลขที่สองดิ
เอ้ยถึกจังหวะ
เฮ้ยถึกว่ะ
ปล่อยยิงตัวนี้
เออถึกจังหวะ
โหลเอ็งด่าเลขที่สองดิ
เฮ้ยถึกจังวะ
เอ็งด่าเลขที่สองดิเนาะ
ตัวเลขหกเตอเลขหกเลขหก
โอ้ยโอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม
ป่ากูอยู่ไหนวะ
โอ้ย
โอ้เปล่า
น้องชายเอ็งด่าเลข
ป่า
ไอ้น็อต
ที่สองดิ
อะไร
เต้ยมันทรยศอะน็อตมันให้เด็กด่าเองอะน็อต
อะไรกูจะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยใจเย็น
ป่าเห็นในแชทยัง
โหลเอ็งด่า
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
มันเป็นไรวะ
เลขที่สองนี้น้องชาย
แป๊บนึงเดี๋ ยว อะไรเป็นไรยังไงมันเป็นยังไง กำลังทำคลิปอยู่แป๊บนึงใจเย็น โอ้โหแตกครับ
แตกหนึ่ง
ลืมมาโคใจเย็น
หกเมตร
เฮ้ยเนี่ยเอ็งมายิงใกล้ดิเร็ว เนี่ยใกล้เร็วใกล้รออยู่เนี่ยเร็ว โอ้โหเอ็งไม่ลงมายิงใกล้วะ
ใกล้คุยไอ้สัตว์
อ๋อมันยังไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์
แตกหนึ่ง
สวย
ที่เองส่งมาให้อ่ะมันยังไม่ได้เข้าใน
สวยน้องชาย
ไอ้นี่
น้องใกล้มันตุยหลังพี่วะน้อง
โอ้ยพวกเกียร์นี่มันถึกจังหวะ
มันยังไม่ได้เข้าในนี้ไง
ไอ้สัตว์ใช่
เข้าใจไหมเนี่ย
เดี๋ยวเสียงมันมียิงเพิ่มแป๊บหนึ่งใจเย็น ใจเย็นใจเย็นแป๊บหนึ่ง
มันยิงกันข้างบนมันยิงกันข้างบน
อ๋อ มาต่อ อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้
เฮ้ยมันถึกเกิน
นี่มาปิดก่อนละ คนเรื่อยๆโคตรไวอ่ะ คุณทีก็เต็มละ
เฮ้ยตัวสั่งทำว่ะเอาวะเต้ยเอาเต้ยจัดการมันเต้ย
ตัว150ไม่ใช่สั่งทำ
เฮ้ยมันถึกจังวะ
ลุมแอดลุมแอดลุมแอดเลย
เฮ้ยเอ็งด่าที่หนึ่งนี้เอ็งด่าที่หนึ่งนี้น้อง โอ้ยเฮียน้องชายกูหาย
แอด นี่ไง
ยาย
กล้องไม่ลง
อะไรวะ
ไอ้หน้าหี
กล้องไม่ลงหรอก
เอ็งทรยศเหรอฮะเขายิง
ขอโทษ
แอดกันอยู่
ขอโทษ แล้วขอโทษ
เฮ้ยแอดมินทำไมผมหลุดแต่แอดมิน
เอ็งก็ยิงแอดแล้ว
ไม่ตายหรอกนะไม่ใช่น็อตเต้ยไม่ตายหรอกคนนี้
โอ้แอดมินผมกำลังนัว แอดมินคลิกผมมา
อ๋อ
พอ
เปล่าวะ
เออใช่แอดมินคิดเองแน่เลย
ผมคมเกินนะเปล่า
โอ้กูยืนนิ่งปุ๊บมึงยิงกูเลย
ใช่ใช่
โอ้โห มึงนี่
โปไอ้เหี้ยโปยิงไม่เข้า
แบบ ยืนนิ่งไม่ได้เลยนะ
หาคนหนึ่งหนึ่งขอแบบยืนวัดหัวทุกเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
มันไปไหนแล้ววะ
นี่ นี่
เด็กคนนี้น่าสงสัยเว้ยเหี้ย
อู้อู้ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
แตกไปดิ เอ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็น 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 ไม่ใจยงใจเย็นกับกูเลย
มึงเอาปืนคืนมา
ใจเย็นดิพ่อหนุ่มใจเย็น
เอาปืนคืนมา
ใจเย็นพ่อหนุ่มน้อยไม่ให้
เอาปืนคืนมา
<laughs> ไม่ให้พ่อหนุ่มน้อย
เอาปืนคืนมา
แต่ใจเย็นหน่อยก็ได้นะพ่อหนุ่มน้อยจะตาย ใจเย็นพ่อหนุ่มน้อยใจเย็น
จะเอาปืนคืนมาดี
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร
จะเอาปืนคืนมาดีๆไหมฮะ
ไม่เกิน
ทำมาด้วยตัวเอง
<laughs> เกิน
เขาเรียกสายโด้เรียกสายโด้รู้จักเปล่า
ป่าโด้อะฮะ
รับปลดเข้าแคนครับสายโด้ <laughs> แคนสายโด้
โอ้ก็เกิน
กูจะยิงใครดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ยยิงไกลเนี่ยพี่เนี่ยไกลเนี่ยนั่นน่ะเนี่ยไกลหมุนอยู่เนี่ยเอาที่เนี่ยไกลไกล
อ้าวบัตเตอร์ฟักเกอร์ มาเดี๋ยวปั๊มยาให้ เฮ้ยแม่งลุมว่ะไอ้เหี้ยแม่งลุม
น้องอะเซ็กซี่น้องก็น่ารัก
โหลดเสร็จยัง
ร้องเพลงอะไรเดี๋ยวนี้เขาร้องรถถังวิบวับกันแล้ว
รถทางวิบวับไปสัส
ลุงตู่วิบวับวิบวับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วบอกว่าไม่อยากติดคุกไอ้ชิบหาย
ใจเย็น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  ไม่อยากช่องบิน
ยิง
เอ้ยต้องบินแล้วแหละจังหวะเนี้ย
ปากสตรีมดิ
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก็ทุ่มด้วยพอเดียมหรอก
อะไรวะ ว่าซอฟแม่งบั๊กแน่เลย